สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับเอ่อช่วงนี้มีข่าวเรื่องชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มีเหตุการณ์ปะทะกันประปรายอย่างล่าสุดนี่ก็ที่ภูผีศรีสะเกษเนาะ
ครับ แล้วก็มีก่อนหน้านั้นที่เอ่อถึงขั้นที่ไทยต้องใช้ เอฟ สิบหก ตอบโต้การยิงจากฝั่งกัมพูชาเลย
อืม ใช่ค่ะ วันนี้เราคงต้องมาดูกันละค่ะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจริง ๆ มันเป็นยังไง ทำไมมันยังคุกรุ่นอยู่เรื่อย
ครับ ซึ่งประเด็นชายแดนเนี่ยมันซับซ้อนมาก มีทั้งประวัติศาสตร์ การเมืองอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ คือไอเหตุการณ์ปะทะที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งจริง ๆ นะคะ การจะเข้าใจภาพรวมเนี่ยเอ่อเราต้องดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ
ครับ มีแหล่งไหนบ้างครับที่เราจะใช้คุยกันวันนี้
ก็จะมีทั้งรายงานข่าวล่าสุดเลยค่ะ อย่างจากไทย พี บี เอส ผู้จัดการออนไลน์ หรือคลิปวิเคราะห์ต่างๆใน YouTube แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณทรงฤทธิ์พลเงิน หรือ Zachary Abuza
มีต่างชาติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มีฟาคิมเบงด้วย แล้วก็รสดุลยภาคปรีชารัตน์แล้วก็แน่นอนต้องย้อนไปดูประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็มุมมองของแต่ละฝั่งที่มันต่างกันมาก
ครับผม เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือพยายามจะประติดประต่อข้อมูลทั้งหมดนี่แหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเกิดซ้ำๆ แล้วเขามองต่างกันยังไง จะได้เข้าใจลึกกว่าแค่ข่าวรายวันเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มไล่จากเหตุการณ์ล่าสุดกันก่อนเลยดีกว่าครับ ช่วงไม่กี่เดือนมานี้ ความตึงเครียดมันปะทุหลายจุดเลย ที่บ้านหนองจาน หนองย่าแก้วสระแก้ว นี่ก็ดูจะหนักเหมือนกันนะครับ
อืม ที่นั่นมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามา แล้วที่น่าสนใจคือเอ่อเหมือนมีการใช้ชาวบ้านนะคะ ทั้งผู้หญิง เด็ก คนแก่แม้แต่พระสงฆ์ออกมาข้างหน้าเลย
เหมือนเป็นโลกมนุษย์เลยเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ มีข้อมูลว่าผู้ว่าบันเตียเมียนเจ คุณอุมเรียไตเนี่ยเป็นคนระดมมวลชน มาเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ไทย
แล้วฝั่งไทยเราตอบโต้ยังไงครับในเคสนี้
คือฝ่ายไทยเลือกใช้ตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหลักค่ะ ไม่ได้ใช้ทหารโดยตรง อันนี้น่าจะเป็นไปตามข้อตกลงบางอย่าง แล้วก็เพื่อลดความตึงเครียดด้วย พร้อมกับเพิ่มการตรวจการให้เข้มขึ้น
อ๋อครับครับ คุณทรงฤทธิ์โพลเงินเขาวิเคราะห์ว่าการที่ไทยยึดแนวทางแบบนี้ แม้จะไม่ได้ใช้ความรุนแรงตอบโต้กลับไป แต่ก็เป็นการกดดันกัมพูชาทางอ้อมในเวทีระหว่างประเทศเหมือนกันนะครับ
อืม ก็น่าสนใจค่ะ นอกจากสระแก้วแล้วที่ศรีสะเกษแถวภูผี ผามออีแดงหรือที่ช่องบกอุบลก็มีเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เมื่อปลายพฤษภาหกแปดที่ช่องบก ทหารไทยเราไปเจอว่ากัมพูชาสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ทับซ้อน ก็เลยมีการยิงเตือนกันไป
แล้วทางนู้นว่าไงครับ
ทางกัมพูชาก็อ้างว่าไทยเริ่มก่อน แล้วก็มีรายงานว่าทหารเขาเสียชีวิตหนึ่งนาย ส่วนที่ภูผี อันนี้ล่าสุดเลย ยี่สิบสาม กันยา หกแปด มีทหารกัมพูชาเอ่อประมาณ สามสี่ นาย คลานเข้ามาใกล้ฐานเรา
คลานเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ปืนเล็กยิงขึ้นฟ้า สามสี่ นัด มีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะลองเชิงหรือหาตำแหน่งใหม่ของทหารไทย ทางเราก็เลยยิงตอบโต้ไปจนเขาถอยกลับไป มีเรื่องอาวุธหนักด้วยนี่ครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อะไรนั่น
อืม มีรายงานค่ะว่ามีการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาใกล้ชายแดนด้วย อันนี้น่ากังวลเหมือนกัน
แล้วประเด็น เอฟ สิบหก ล่ะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการยกระดับที่สูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ Zachary Abuza ให้ความเห็นไว้เอ่อน่าสนใจมาก เขาบอกว่าการที่ไทยตัดสินใจใช้ เอฟ สิบหก เนี่ย มันเป็นการตอบโต้ที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนใหญ่กับจรวดยิงเข้ามาแบบไม่เลือกเป้าหมาย
ไม่เลือกเป้าหมาย คือยังไงครับ
คือยิงสเปะสปะเข้ามาค่ะ แล้วกระสุนบางส่วนมันดันไปตกในพื้นที่พลเรือนเรา มีโดนโรงพยาบาลด้วย ซึ่งมันอันตรายต่อประชาชนมากๆ การใช้ เอฟ สิบหก ก็เลยเหมือนกันส่งสัญญาณแรงๆว่า หยุดนะ การยิงแบบนี้มันรับไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่การปะทะกันระหว่างทหารปกติ
ประมาณนั้นค่ะ
พอฟังดูแล้วยุทธวิธีสองฝ่ายนี่ต่างกันชัดเลยนะครับ
ชัดเจนค่ะ กัมพูชาจะดูเน้นเอ่อสร้างสถานการณ์ยั่วยุ ใช้มวลชน สร้างของในที่พิพาท มีใช้โดรน มีลอบวางทุ่นระเบิดด้วยนะ
ส่วนไทยเราจะเน้นทางการทูตก่อน
ใช่ค่ะ ใช้กติกาสากลตอบโต้ตามขั้นตอน ตามสัดส่วนหรือที่เรียกว่า rules of engagement แล้วก็มีใช้มาตรการทางเศรษฐกิจอย่างปิดด่าน ซึ่งอันเนี้ยกระทบเขาเยอะเหมือนกัน
ครับ เห็นว่ามีจับกลุ่มคนด้วยอย่างก๊กอานอะไรนั่น
ค่ะ ก็คือดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไปตามปกติอ้อแล้วก็มีเหตุการณ์เผาศูนย์ประสานงานสามเหลี่ยมมรกตอีก อันนั้นยังไม่รู้ฝีมือใครเลย
โห เรื่องมันซับซ้อนจริง ๆ ครับ แต่เหตุการณ์ล่าสุดพวกนี้ก็น่ากังวลอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้เข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมมันเกิดซ้ำๆเนี่ย เราคงต้องมองลึกลงไปถึงแรงจูงใจโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชาครับ เขาคิดอะไรต้องการอะไรกันแน่
นักวิเคราะห์มองหลายปัจจัยเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่พูดกันบ่อยๆ คือเรื่องการเมืองภายใน
การเมืองในกัมพูชาเอง
ใช่ค่ะ คุณทรงฤทธิ์กับอบูซามองคล้ายๆกันว่า การสร้างความตึงเครียดกับไทยเนี่ยอาจจะช่วยเสริมภาพลักษณ์รัฐบาลใหม่ของฮุนมาเน็ตให้ดูเข้มแข็ง แล้วก็เปิดทางให้ฮุนเซนผู้พ่อได้มีบทบาทเป็นผู้สร้างสันติภาพอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> อ๋อ เป็นการสร้างบทบาทให้ทั้งคู่
ค่ะ แล้วก็แน่นอนการปลุกกระแสชาตินิยมเรื่องเขตแดนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใช้เบี่ยงเบนความสนใจ จากปัญหาภายในได้ดีเสมอ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วเรื่องเศรษฐกิจนี่มันเกี่ยวมากน้อยแค่ไหนครับ การปิดด่านของเราเนี่ยกระทบเขาหนักมากเลยเหรอ
หนักมากค่ะ คุณทรงฤทธิ์บอกว่ากระทบเศรษฐกิจชายแดนเขาเนี่ย ทั้งค้าขายท่องเที่ยวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วช่วงหลังเนี่ย กัมพูชาก็โดนแรงกดดันทางเศรษฐกิจเรื่องอื่นด้วย อย่างสิทธิ จี เอส พี จากอเมริกาจาก อี ยู ก็ลดลงไป การสร้างความตึงเครียดชายแดนก็เลยอาจจะถูกมองว่า เป็นการกดดันไทยให้เปิดด่านก็ได้ค่ะ
เหมือนส่งซิกมา
ประมาณนั้นค่ะ ในจดหมายที่ฮุนมาเนตส่งถึงนายกมาเลเซียก็พูดเรื่องเปิดด่านกับไทยหลายครั้งเลย
มีอีกประเด็นที่ผมเห็นผ่านๆคือเรื่องธุรกิจสีเทา มันเกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวค่ะ อันนี้อาบูซาวิเคราะห์ไว้ว่า แหล่งทุนส่วนหนึ่งของชนชั้นนำในกัมพูชา โดยเฉพาะกลุ่มที่โยงกับตระกูลฮุนเนี่ย มาจากธุรกิจสีเทาชายแดนอย่างบ่อนคาสิโน แล้วก็พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ต่างๆ
อ๋อ ที่ฐานอยู่ฝั่งโน้นเยอะๆอะ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอรัฐบาลไทยช่วงหลังพยายามปราบปรามเรื่องนี้จริงจัง หรือมีแนวคิดจะเปิดคาสิโนถูกกฎหมายบ้านเราเอง มันก็อาจจะไปกระทบผลประโยชน์เขาโดยตรง
เขาก็เลยอาจจะตอบโต้ด้วยการสร้างความไม่สงบชายแดน
ก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นปฏิกิริยาหรือพยายามขัดขวางความพยายามของไทย นอกจากการเมืองเศรษฐกิจธุรกิจสีเทา ดูเหมือนเขาจะมั่นใจแนวทางกฎหมายระหว่างประเทศมาก โดยเฉพาะศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ
ถูกต้องเลยค่ะ คือชัยชนะคดีพระวิหารทั้งปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็คำตีความปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย มันทำให้กัมพูชามั่นใจกลไกศาลโลกมาก มองว่าเป็นเวทีที่ให้ความเป็นธรรมกับเขา
แล้วเขาจะทำอะไรต่อครับกับศาลโลก ก็มีข่าวมีบทวิเคราะห์ว่ากัมพูชากำลังเตรียมจะยื่นฟ้องคดีพื้นที่พิพาทอื่นๆ อีกค่ะ อย่างแถวปราสาทตาเมือนตาควาย หรือตรงสามเหลี่ยมมรกต แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากคุยในกรอบทวิภาคีอย่าง เจ บี ซี เท่าไหร่ในประเด็นพวกนี้
ถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ล่ะครับ ทำไมมุมมองเขาต่อไทยต่อเรื่องเขตแดนมันถึงเป็นแบบนี้
มุมมองประวัติศาสตร์เขาต่างจากเราชัดเจนเลยค่ะ จากบทความในศิลปวัฒนธรรมที่อ้างอิงเอกสารฝั่งเขาเนี่ย เขามองว่าสมัยก่อนสยามคือมหาอำนาจที่รุกรานเขมร ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาปกป้อง
อ้าว มองกลับกันเลย
ใช่ค่ะ เขามองว่าฝรั่งเศสช่วยให้เขมรรอดจากสยาม เพราะฉะนั้นการที่ฝรั่งเศสปักปันเขตแดน แล้วให้ดินแดนบางส่วนกับกัมพูชาเนี่ย ในมุมเขาคือการได้คืนจากที่เคยเสียให้สยาม ไม่ใช่การเสียดินแดนให้ฝรั่งเศสแบบที่เราเข้าใจ
โห อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วในทางการทูตล่ะครับ เขาพยายามทำอะไรบ้าง
ก็มีการใช้ภาพการเผชิญหน้าที่มีผู้หญิง เด็ก พระสงฆ์เพื่อสร้างภาพเหยื่อ เรียกความเห็นใจจากนานาชาติ แล้วก็พยายามดึงประเทศที่ สาม เข้ามา อย่างขอให้มาเลเซียที่เป็นประธานอาเซียนตอนนี้มาช่วยไกล่เกลี่ย
แล้วมาเลเซียว่าไงครับ
นักวิชาการมาเลเซียเองอย่างฟาคิมเบง ก็ออกมาเตือนนะคะว่ามาเลเซียต้องระวังอาจจะถูกมองว่าเอ็นเอียง หรือถูกดึงเข้าไปในความขัดแย้งได้
ครับผม นั่นคือฝั่งกัมพูชาที่ดูซับซ้อนมาก แล้วถ้ามองกลับมาที่ฝั่งไทยเราล่ะครับ อะไรเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเรา
ของไทยปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือการปกป้องอธิปไตยค่ะ อันนี้ชัดเจน เรายืนยันกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ตามหลักฐาน ข้อตกลง แผนที่ที่เรายึดถือ ถึงแม้จะยอมรับว่าบางพื้นที่มันมีการตีความต่างกัน
การกระทำอะไรที่ล้ำเข้ามาเราก็ต้องตอบสนอง
ใช่ค่ะ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก ส่วนแนวทางการตอบโต้ก็อย่างที่คุยกัน คือเน้นการทูตเจรจาก่อน
ถ้าไม่ได้ผลก็อาจจะมีมาตรการอื่น
ค่ะ อาจจะเป็นมาตรการเศรษฐกิจปิดด่าน หรือถ้ามีการใช้ความรุนแรง ก็ตอบโต้ทางทหารตามความจำเป็นตามสัดส่วน ยึดหลักสากล
แล้วการเมืองภายในเราล่ะครับ มีผลไหม
ก็มีส่วนค่ะ อย่างท่าทีของนายกอนุทินที่สนับสนุนกองทัพเต็มที่ ก็เป็นการส่งสัญญาณจุดยืนที่ชัดเจน แต่ก็มีประเด็นที่อาจจะถูกหยิบมาใช้ทางการเมืองได้เหมือนกัน อย่างเรื่องคลิปเสียงที่คุณแพทองธารคุยกับฮุนเซน ที่อบูซา มองว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะเอามาโจมตีได้
อ๋อ ครับ แล้วท่าทีเราต่อศาลโลกทำไมเราดูไม่ค่อยอยากไปทางนั้นเท่าไหร่ครับ
เราค่อนข้างระวังค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์คดีพระวิหารที่เราแพ้คดี แล้วคำตีความปี ห้าหก ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเรานัก แล้วเราก็เคยประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกในคดีใหม่ๆ หลังปี สองพันห้าร้อยสาม ด้วย
เราเลยอยากคุยในกรอบ เจ บี ซี มากกว่า
ใช่ค่ะ เราอยากแก้ปัญหาผ่านการเจรจาทวิภาคีในกรอบ เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมมากกว่า เพราะมองว่าถ้าไปศาลโลกอีกอาจจะเสียเปรียบ
การที่เราปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติหนักๆนี้ก็อาจจะมีผลกระทบทางอ้อมด้วย
มีความเป็นไปได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าธุรกิจสีเทาบางอย่างมันโยงกับผู้มีอำนาจฝั่งนู้น พอเราไปเข้มงวดเรื่องแก๊งคอ เรื่องของเถื่อน มันก็อาจจะสร้างความไม่พอใจกระทบความสัมพันธ์ชายแดนได้เหมือนกัน มันปนปนกันไปหมดค่ะ
ครับ เข้าใจแรงจูงใจทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนต้นตอจริงๆของความขัดแย้งส่วนใหญ่มันฝังรากลึกในประวัติศาสตร์เรื่องเขตแดน โดยเฉพาะกรณีพระวิหาร ช่วยขยายความตรงนี้อีกทีได้ไหมครับ จุดเริ่มต้นจริงๆมันคืออะไร
ได้ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือต้องย้อนไปตอนทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสปี สองสี่สี่เจ็ด
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นสยามกับฝรั่งเศสตกลงกันว่าให้ใช้แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งเขต ซึ่งถ้าตามหลักนี้เนี่ย ปราสาทพระวิหารจะอยู่ฝั่งสยามชัดเจน
อ้าว แล้วทำไมมันไปอยู่ฝั่งกัมพูชาได้ล่ะครับ
ปัญหามันเกิดตอนปี สองสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ หรือ หนึ่งเก้ ก้าศูนย์แปด ตอนนั้นฝรั่งเศสทำแผนที่ขึ้นมาชุดหนึ่งฝ่ายเดียวเลยนะคะ เพื่อใช้ปักปันเขตแดน แล้วแผนที่ฉบับสำคัญคือแผนที่ภาคผนวกหนึ่ง
Annex Map ที่พูดถึงกันบ่อย
ใช่ค่ะ ในแผนที่ฉบับนี้ เส้นที่ฝรั่งเศสลากเนี่ยมันไม่ตรงกับสันปันนามที่ตกลงกันไว้ แต่ดันลากให้ตัวปราสาทไปอยู่ฝั่งกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นเป็นอินโดจีนฝรั่งเศส
แล้วทำไมตอนนั้นสยามไม่คัดค้านล่ะครับ ทั้งที่มันไม่ตรงข้อตกลง
นั่นแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือมีหลายเหตุผลนะคะ นักประวัติศาสตร์ก็อธิบายว่า ตอนนั้นสยามโดนกดดันหนักมากจากฝรั่งเศส อังกฤษ การทูตเราเน้นรักษาส่วนใหญ่ไว้ก่อน เรื่องแผนที่อาจจะมองเป็นเรื่องรอง หรืออาจจะมีการสื่อสารคลาดเคลื่อนตอนรับมอบแผนที่ทำให้เราไม่ได้ยื่นค้านแผนที่ภาคผนวกหนึ่งเป็นทางการ
แล้วการที่เราไม่ค้านตอนนั้น มันส่งผลยังไงครับ
ที่นั้นไปแล้วโดยพฤตินัยเพราะไม่ได้คัดค้าน
คำตัดสินปี สองพันห้าร้อยห้า นี่ คือให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่ยังไม่ได้พูดถึงพื้นที่รอบๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้า เน้นแค่ตัวปราสาท มันก็เลยยังคลุมเครือเรื่องพื้นที่รอบๆ หรือที่เรียกกันว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร นั่นแหละค่ะ ก็เลยตึงเครียดปะทะกันมาเรื่อยๆ จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กัมพูชาก็เลยไปยื่นศาลโลกอีกรอบ
ขอให้ตีความคำพิพากษาเดิม
ใช่ค่ะ ขอให้ตีความให้ชัดๆไปเลยเรื่องขอบเขตพื้นที่ตรงนั้น ฝ่ายไทยเราก็ค้านนะคะว่าศาลไม่มีอำนาจ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ แต่ศาลก็รับไว้พิจารณาเป็นการตีความคำพิพากษาเดิม
แล้วสุดท้ายศาลก็ตีความออกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลตัดสินตีความออกมาเป็นเอกฉันท์เลย บอกว่าคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า น่ะ มันครอบคลุมพื้นที่ชะง่อนผาพระวิหารทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัวปราสาท
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าไทยต้องถอนทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ชะงอนผานั้นทั้งหมด โดยศาลก็อ้างอิงขอบเขตตามเส้นในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งฉบับเดิมนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ถึงศาลไม่ได้ขีดเส้นให้ใหม่ แต่ก็ยืนยันตามแผนที่เดิม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็กระทบจุดยืนการบริหารจัดการพื้นที่ของเรามากๆ
มรดกทางประวัติศาสตร์ตรงนี้เองสินะครับ ที่มันยังส่งผลมาถึงปัจจุบันทำให้กัมพูชายิ่งเชื่อมั่นศาลโลก ส่วนไทยก็ระวังตัว แล้วกลไกเจรจาอย่าง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม หรือ เจ บี ซี มันเลยเดินหน้ายาก
ใช่เลยค่ะ ความไม่ไว้ใจกันมุมมองประวัติศาสตร์ที่ต่างกันสุดขั้ว บวกกับผลคำตัดสินศาลโลก มันทำให้การหาจุดร่วมในกรอบ เจ บี ซี สำหรับพื้นที่อื่นๆ มันยากมากๆ กัมพูชาก็เลยมีแนวโน้มจะไปทางศาลโลกมากกว่า
ประวัติศาสตร์นี่ซับซ้อนและส่งผลจริง ๆ ครับ ทีนี้มองภาพกว้างขึ้น นานาชาติ โดยเฉพาะอาเซียน หรือมหาอำนาจอื่น ๆ เขามองเรื่องนี้ยังไง แล้วถ้าเทียบกำลังทหารจริง ๆ ล่ะครับ ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ในระดับภูมิภาคอย่างที่บอกไป มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ก็พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่ก็มีความท้าทายอยู่ ส่วนประชาคมระหว่างประเทศโดยรวมก็จับตาดูด้วยความเป็นห่วงค่ะ ไม่มีใครอยากให้มันบานปลายเป็นเรื่องใหญ่กระทบเสถียรภาพอาเซียน
ในเรื่องกำลังทหารล่ะครับ
ถ้าเทียบตามข้อมูลที่เปิดเผย หรือที่อบูซาวิเคราะห์ไว้นะคะ ไทยเรายังได้เปรียบอยู่พอสมควรค่ะ งบประมาณกลาโหมเราสูงกว่าเยอะ
ประมาณเท่าไหร่ครับเทียบกัน
ของไทยประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ กัมพูชาเราๆ สองพัน ล้านค่ะ แล้วก็กองทัพอากาศเราเหนือกว่าชัดเจน มี เอฟ สิบหก มีอาวุธที่แม่นยำกว่า อย่างปืนใหญ่เซซ่า มีระบบเรดาร์ดีกว่า แล้วก็เรามีความร่วมมือทางทหารกับตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกา
แต่กัมพูชาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะจากจีน
ถูกต้องค่ะ กัมพูชาพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องเลยค่ะหลายปีมานี้ โดยเฉพาะการสนับสนุนจากจีนทำให้มีอาวุธใหม่ๆเข้ามาเยอะเหมือนกัน เช่นรถถัง เอ็ม บี ที สองพัน ปืนใหญ่ เอส เอช วัน จรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม พวกโดรน ยู เอ วี ต่างๆ
ถึงโดยรวมอาจจะยังตามแต่ก็พัฒนาขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วการที่กัมพูชามีจีนหนุนหลัง ส่วนไทยเราใกล้ชิดกับอเมริกาตะวันตก มันก็เป็นอีกมิติของสมดุลอำนาจในภูมิภาคที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก
ฟังทั้งหมดนี้แล้ว ยิ่งเห็นภาพเลยครับว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย มันไม่ใช่แค่กระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่มันเป็นผลพวงจากประวัติศาสตร์ยาวนาน การเมืองภายในผลประโยชน์เศรษฐกิจ แล้วก็มุมมองที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ
ใช่ค่ะ รากเหง้าเรื่องเขตแดนจากยุคอาณานิคมมันฝังลึกมาก พอมารวมกับแรงกดดันการเมืองเศรษฐกิจปัจจุบัน แล้วก็วาทกรรมชาตินิยมที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือตลอด มันก็ยิ่งทำให้การหาทางออกที่สองฝ่ายยอมรับได้มันท้าทายมากค่ะ
ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า เมื่อดูจากปัจจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งประวัติศาสตร์ที่แก้ไม่ง่าย แรงกดดันปัจจุบัน มุมมองที่ต่างกัน กลไกเจรจา เจ ดี ซี ที่เหมือนจะชะงัก แล้วกัมพูชาก็มุ่งไปศาลโลก แล้วแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ ที่เราจะเห็นทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ ในเร็ว ๆ นี้ หรือว่าเราอาจจะต้องอยู่กับวงจรความตึงเครียด การเผชิญหน้าแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะแรงบ้างเบาบ้างตามสถานการณ์ไป
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนจริง ๆ แล้วก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามสถานการณ์ แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้ ต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่ามันจะคลี่คลายไปทางไหน